เอ๊ะยังกินนี่สูฮะ
มีโคราชครับ
หมีโคราช
ไข่ ไข่ไม่ลงกระทะแต่เปลือกไข่มันลง
อือหือ ไปซื้อมาจากบาทเนี่ย
สองร้อยครับ เอ๊ะ
เหรอ
อย่าอย่าอย่าไปบอกใครเด้อบัดนี้
อืมเจ้าของเฮ็ดเองว่านี่ไหมโอ้
อื้อหืออ้าวแล้วลูกพี่ไม่ได้มาเหรอ ลูกพี่ไก่ป่าเป็นไง
ไม่เห็นครับ
เฮ้ยไฟไหม้หม้อแล้วไฟแรงเกินไป โอ้ไฟแรงเกินไปน้ำมันแห้งแล้วนะเออเอาไฟออกก่อน น้ำแห้งแล้วนะแว่นแบวน้ำใส่อีกนะ น้ำมันแห้งแล้วเนี่ย เออ
นี่นี่น้ำต้มมันนี่โอ้
เออ จะได้กินหรือเปล่าวันนี้ฮะอืม
เออน้ำต้มมัน
โอ้ยหลายบทวันนี้
ไฟมันแรงน้ำมันแห้ง
ล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวกระบอก
อืมไปเอามาจากไหนนี่มีร้านไหนขาย
ร้านจ่ามานะครับ
อ๋อ ขายหมี่โคราชเนี่ยนะถุงกี่บาทอ่ะ
ครับ ถุงละสี่สิบครับ
เออ อืม
สี่สิบเลยเหรอทำไมแพงวะ
สี่สิบบาท
ฟังให้มันอย่างนี้
เอาจะได้กินแล้วยัง อ่าไม่ได้ใส่พักใส่หยังบ่
ใส่ครับเดี๋ยวมันใส่ทีหลังเนี่ย
ฮะมันสิเละก่อนนะ เอามา เอาพักเอาพักใส่ป่ะเนี่ย
พักใส่ทีหลังไม่ใช่
มันสุกแล้วมันจะเละแล้วเนี่ย หืม
เอาอีกจานมาใส่บ่อย
จิ้มอยู่สูเออว่าคือเละปานฮะอันอันนี้ <laughs> หืมมันคือเละเดี๋ยวมัน
ยังว่า
ต้มเส้นนานมั้ง
อืม เบิ่งหน้าตาคนๆกันนะฮะ
ใส่จานนี้ทีละเดียวเลยก็จบ
อ๋อ
แต่ละข้ามท่านได้เห็นหนัง
อืมเสารคามยืนเบิ่งซื่อๆด้วยนะกินกินกินมาเอาตากินฝีมือมันจะไหนให้แซ่บอ่ะปกติมันก็ต้องแซ่บอยู่แล้วล่ะนะเพราะน้ำซุปมันอัตโนมัติอยู่แล้วเอาเออ
อืม
มันคือเละใช่ปะ
อืม
มันเละเกินเนาะ
โอ้มันเอาไปแช่น้ำ
ฮะอือหือ
มันมันมันไม่ลวกเฉยๆอะ
เฮ้ยกินเลยโอ้ย
อืมพริกหน่อยครับ
อืมกินพริกไง
อืมบ่
อื
อือหือ
ม
มันแห้งจะเกินหะนะนู่นมีกินกะปินะเตะอืม อือหือนะครับเนี่ยบำอุดมสมบูรณ์ขนาดนั้นสูเนาะเนาะแน่นอน